เฮ้ย ใครวะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงพี่ผู้หญิง ผู้หญิงนอนอยู่ เสื้อกะเหรี่ยงเฮ้ยคุ้นๆเหมือนผม จะเจอ คนเสื้อกะเหรี่ยงแบบนี้ที่ไหนหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดได้เป็นเฮ้ย เฮ้ย ผมพูดภาษากะเหรี่ยงนะทุกคน เขาบอกว่าเขาโดนไอ้หมอผี จัดการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองกำลังเดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีทุกคน ไปดูว่าท่านเป็นไงบ้างแล้วก็ ครั้งก่อนนั้นที่ผมมา ผมไม่เจอใครนะไปกลับไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ผมสันนิษฐานว่า ลุงเลี้ยงผีอาจจะเลี้ยงไว้หรือเปล่าหรือ เป็นผีป่าที่วนเวียนอยู่ในป่าละแวกนั้นหรือเปล่านะซึ่งมันไม่ไกลจากจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่มากเท่าไหร่นะ ใกล้ๆกับที่เป็นจุดที่เป็นที่พักของลุง ผมไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของหญิงสาวคนนั้น เป็นมายังไงหรือว่าเออ เป็นคนที่ เป็นผีที่เฝ้าป่าตรงนั้นหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขา นะ ซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่ๆนะเพราะดูจากลักษณะท่าทางแล้วก็ดูจาก การอยู่ของเขาไม่เหมือนคนนะพี่ๆเหมือนพวกผีป่าหรือว่าวิญญาณ อาจจะเป็นพวกอ่าผีป่านางไม้ที่รอวันไปเกิดอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็มีส่วนนะซึ่งวันนี้ถ้าเจอลุงเลี้ยงผีผมมาถามลุงทีว่า สรุปแล้วที่ผมเจอเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้แกดูด้วย ว่าแกรู้หรือเปล่าว่าเป็นใครยังไงหรือแกเลี้ยงไว้หรือไม่เลี้ยงไว้เงี้ยจะได้รู้ทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ของผมด้วยนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีกันทุกคน let's go พี่ครับทุกคนจำได้ไหมครั้งก่อนที่ผมมา แล้วผมได้ยินเสียงน่าเป็นเก้งแหละร้องดังลั่นป่าเลยทุกคน ตอนนี้ผมพยายามฟังเสียงมันจะมีอยู่หรือเปล่านะ ครั้งก่อนที่ผมได้ยินเสียงเหมือนมันกำลังร้องหา ฝูงมันหรือเปล่าหรือ ร้องหาตัวเมียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ร้องดังมากๆนะ เหมือนกำลังหลงฝูงหรือว่ากำลังอยู่ในความ เอ่อ ความเดือดร้อนอยู่หรือเปล่านะ ว้าว รู้สึกว่าเสียงน้ำมันดังมากๆช่วงนี้เพราะว่าฝนน่าตกต่อเนื่อง จนทำให้น้ำใน ลำพชีในป่านี้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะ นกร้องเหมือนเตือนอะไรสักอย่าง ได้ยินไหม พี่พี่ได้ยินไหม เหมือนร้องเตือนอะไรสักอย่างตอนนี้ ทุกคน ตรงนั้นมีหลุมไว้หลุมอะไรวะ เฮ้ย มันคือหลุมอะไรวะ โอ้ยกว้างมากเลย อารมณ์มันอุกกาบาตตกใส่เลยพี่ เฮ้ย แต่ไม่น่าไม่น่าใช่นะ มีการจัดวางเรียงหินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยทุกคนดูดิเป็นวงกลมเลยพี่ใช่ไหม เจอไหม มันไม่ใช่ว่าเป็นหลุมธรรมดาพี่ เหมือนมีการจัดวางเรียงหินให้แบบเรียบร้อย แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นหลุมทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่ไม่ได้ใช้งานมานานพอสมควรนะ เพราะดูจากสี หรือว่าการเขาเรียกว่าการเสียดสีต่างๆมันไม่มีแล้วทุกคน เหมือนโดนพวกใบไผ่ทับถมไปหมดแล้วอะเจอไหม ผมมาผมไม่เคยเจอนะทุกคนอยู่โผล่มาเฉยเลย เฮ้ย เจอไหมเนี่ยมีเสียงอะไรแปลกๆสักอย่างได้ยินไหมผมสงสัยตั้งแต่มีเสียงนกร้องแปลกๆเหมือนทักอะไรผมสักอย่างนะ แล้วก็ผมมาเจอหลุมแปลกๆหลุมนี้ ซึ่งไม่รู้เป็นหลุมอะไรนะ เดี๋ยวต้องเรื่องนี้เราต้องถามลุงเลี้ยงผีเผื่อลุงจะทราบ อาจจะรู้ข้อมูลนะฝนตกเหรอเนี่ย พี่พี่ ฝนตกแล้วอ่ะ เมื่อกี้แดดทำท่าจะออกเลยทุกคนไปมา ฝนตกแล้วพี่เอ้ย อืมฝนไปไม่ถึงไหนฝนตกแล้วทุกคน แต่ทีนี้ผมจะรอดฝนไหมเนี่ย เสียงเหมือนไก่ป่าเลย มันรู้ไก่ร้องอ่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนลูกไก่ร้องเลย ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าจะตกนานแค่ไหนยังไงนะ แต่บอกเลยว่า ถ้าเรา เจอฝนหนักๆหน่อยในป่าแบบนี้ มีอากาศหนาวนี่หนาวแน่ๆบอกเลย เพราะในป่ามันหนาวกว่าข้างนอกนะ อากาศมันเย็นชุ่มชื้นมากกว่า ผมกลับไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมมาเกินครึ่งทางแล้ว ต้องไปต่อให้ถึง ต้องไปต่อจนกว่าถึงจุดที่ลุงเลี้ยงผีอยู่ ซึ่งกลับไม่ได้จริงๆต้องไปต่อครับผม ถึงจะตกหนักแค่ไหนก็ต้องไปต่อนะพี่นะ ไม่สามารถที่จะกลับได้แล้ว อ่ะ อ่านต่อครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเจอฝนเรื่อยๆตลอดทางเลย และผมก็เดินมา เกินกว่าจะกลับได้ ผมต้องไปต่อให้ถึง ซึ่ง อีก พักใหญ่ๆกว่าถึงจุดหมายปลายทางที่ผมจะไปคือที่ของลุงเลี้ยงผี แต่ฝนก็ไม่ยอมหยุดนะ มันตกต่อเนื่องตกเรื่อยๆนะทุกคน ไม่รู้ว่า นี่คือเป็นบททดสอบจิตใจหรือเปล่าทุกคน นกก็ร้องกันลั่นป่าเจียวจ้าวแบบไม่หยุดเลยทุกคนนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี้มันไม่ง่ายทุกคนนะ กว่าผมจะได้ถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดูทั้งแบบ เวลาที่ถ่ายไปไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะแต่ละอย่าง ซึ่งบางที เราเองก็ต้องมา ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ต้องมาย่นเวลาจากที่เราถ่ายยาวๆเราต้องมาย่นเวลาให้มันสั้นที่สุดเพื่อไม่ให้พี่ เอฟ ซี เบื่อเดินทางมากเกินไป เพื่อไม่ให้พี่ เอฟ ซี รำคาญเราพูดมากเกินไปไงทุกคนนะก็อยากให้เข้าใจว่า บางทีบางอย่างเราต้องการสื่อออกไปอ่ะให้พี่ เอฟ ซี ได้เข้าใจจุดหมายปลายทางนะ การที่พูดลงมาก็แปลว่าแสดงให้แบบ ให้รู้ถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ต้องการสื่อออกไป ตอนนี้ฝนตกต่อเนื่องแบบไม่หยุด ผมก็ต้องเดินแบบไม่หยุดเหมือนกันถ้าผมมัวพักอยู่ผมอาจจะติดฝนในป่าทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะ เฮ้ย เอ้า มาถึงจุดนี้แดดออกเฉยเลยทุกคนดิ แดดออกเฉย เมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยทุกคนนะ คิดว่าอีกไม่ไกลแล้วแหละ โอ้ ลมพัดโคตรเย็น สดชื่นมากทุกคน <sighs> อากาศดีจริง โอ้เย็นมาก แต่ที่เดินมาร้อนๆทุกคนตอนนี้เย็นเลยอะลมพัดที ดูอยู่ท่ามกลางป่าทุกคนดูดิภูเขาล้อมรอบนะทุกคน สวยจริง โอเค ขอรีบเดินทางก่อน ถ้าใกล้ถึงหรือว่าถึงแล้วผมจะอัปเดตอีกครั้งนะครับผม รอรับรอชมนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม let's go ทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาอีกพักหนึ่งนะ แล้วกะว่า จะไปพักจุดที่ผมเคยไปนั่งพักตรงริมน้ำ เป็นเหมือนหินที่นั่งพักก่อน แล้วค่อยไปต่อทุกคนนะ เพราะว่า เดินมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรแล้วก็เริ่มรู้สึกหอบหอบ บวกกับการที่ผมเปียกฝนด้วยตอนนี้ เดี๋ยวกะว่าไปนั่งพักจุดนั้นก่อนแล้วค่อยไปต่อทุกคนนะ เดี๋ยวผมไปนั่งจุดที่เป็นน้ำตกที่พี่พี เอฟ ซี น่าคุ้นตากันดีแล้วก็ผมเคยไปนั่งดื่มน้ำที่นั่นอยู่ บอกเลยน้ำค่อนข้างสวยแล้วก็ธรรมชาติสุดๆนะ โอ้ ฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะทุกคนนะไม่รู้ที่พักลุงเป็นไงบ้างตอนนี้ คนถึงแล้วถึงถึงถึงน้ำตกแล้ว เฮ้ย ใครวะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงที่ผู้หญิง ผู้หญิงนอนอยู่ เสื้อกะเหรี่ยงเฮ้ยคุ้นๆเหมือนผม จะเจอ คนเสื้อกะเหรี่ยงแบบนี้ที่ไหนหรือเปล่าว่าถ้าจำไม่ผิดได้เป็นเฮ้ย นี่บอกว่าไอ้ไอ้หญิงสาวกะเหรี่ยงที่มัน ร่วมมือกับผัวมัน ขโมยสร้อยของผู้นำเมืองลับแลคนนั้นป่ะ ใช่ไหม เหมือนคุ้นๆนะทุกคน ยังไม่ตายนะยังดิ้นอยู่นะเหมือนยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะไม่รู้เขาเป็น มิจฉาชีพหรือว่าเป็นแบบ จัดฉากให้เราให้เรากลัวหรือเปล่าเอ้ยให้เราแบบเป็นห่วงแล้วก็ ต้องการจะ หลอกชิงทรัพย์เราหรือเปล่านะผมพยายามดูก่อนนะ ยังไม่กล้าเข้าไปนะทุกคน ห่างๆก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูตั้งกล้องไว้นะ มีคนเหมือนจะ ขยับน้อยมากเหมือนไม่รู้ว่าไม่มีอะไรขยับตัวหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าป่วยหรือเปล่า ขอดูเขาก่อนนะยังไม่กล้าเข้าไปตอนนี้นะ ป้า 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 เฮ้ย พี่ เขามีบาดแผลตามตัวด้วย ป้า ป้าไหวไหม ป้า อะไรนะ โดนหมอพี่เหรอ เฮ้ย ผมพูดภาษากะเหรี่ยงนะทุกคน เขาบอกว่าเขาโดนไอ้หมอผี จัดการ โอเคโอเค โอเค เยอะเอ๊ะ ไม่เหรอ โอเคพวกเลย ทุกคน ผมถามว่าหมอผีอยู่ไหน บอกไม่รู้อยู่ไหนแต่เขาโดนจัดการผัวเขาไม่อยู่นึกว่าป่ะ เขาบอกเขาออกมาคนเดียวแล้วเขาโดนหมอผีจัดการ เฮ้ยผมมึงช่วยอีกผมมึง ช่วยเอา ผมมึง พี่ก็มันหายใจโรยรินแล้วทุกคน มันจะหายใจโรยรินแล้วตอนนี้ ผมว่าเอ๊ะ ฮะ บอกเลย มันซื้อเหรอ เฮ้ย ผมมึง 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 หาทุกคน มันจะไม่มีสติแล้วมันจะสติแบบ หายใจแบบโรยรินแล้วทุกคน แกมีบาดแผลแถวลำตัวพี่ แล้วก็แถวหน้าแกนี่ฟกช้ำเลยนะ ผมไม่กล้าถ่ายพี่มันดูแบบ เขาเรียกว่าไงอะรุนแรงกันไปอะ เฮ้ย ชีพจรต่ำมาก ชีพจรแกเดินเบามากเลยพี่ ไม่รู้เวรกรรมหรือเปล่าเนาะพวกแกร่วมมือกันขโมยสร้อยของผู้นำเมืองลับแลแล้วแกก็โดนเวรกรรมเรื่องนี้ตามทันนะ เฮ้ย ทำไมดีวะ แกไม่น่าจะรอดทุกคน แล้วผมต้องเดินทางอีกพักหนึ่งกว่าถึงลุงเลี้ยงผีอ่ะ ผมได้ลุงเลี้ยงผีช่วยดีไหมอ่ะแกไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มึงพุทธะ แกรอดหรือเปล่าวะเนี่ย แกนิ่งแล้วอ่ะ ทุกคนครับเอาไงดีอะผมต้องเดินไปอีกพักใหญ่ๆกว่าถึงลุงเลี้ยงผีอะ แล้วแกเหมือนจะไม่รอดทุกคนเหมือนแกหายใจโรยดินแล้วก็นิ่งไปแล้วอ่ะพี่ นิ่งไปแล้วอ่ะ ไงวะ หรือมีหนึ่งวิธีผมรีบไปหาลุงเลี้ยงผีแล้วก็ให้ลุงมาดูที่นี่ พาลุงมากับผม ถ้ามาทันก็รอดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้ามาไม่ทันก็คือจบ ทุกคนขอรีบไปทันดีกว่า ไปหาลุงเลี้ยงผีมาช่วยแกดีกว่าทุกคนครับ ผม ทบทวนคิดดีๆแล้ว ผมคิดว่า ไม่ควร กลับไปช่วยแล้วเพราะว่า ถึงไงก็ไม่ทันผมมั่นใจไงก็ไม่ทันเพราะว่าเหมือนหมอผีอะ เล่นงาน ร่างกายขาดจนระบมช้ำหนักแล้วก็ ผมมั่นใจว่าหมอผีมันเล่นของมนต์ดำใส่ด้วยแน่ๆ เพราะว่าพวกริมฝีปากเขาอะ ดำหมดแล้วทุกคนเหมือนคนโดนของนะ ผมตัดสินใจแล้วผมจะไม่ไปเอาเรื่องนี้ไปรบกวนลุงเลี้ยงผีนะเพราะว่าเวรกรรมของพวกเขาที่ ร่วมกันทำแบบสิ่งไม่ดีไว้ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผัวเขาอยู่ไหน รู้แค่ว่ารู้แค่ว่าเขาไม่น่ารอด และไม่รู้ว่าตอนนี้ ผัวเขาหรือสามีเขาทราบเรื่องหรือยังนะที่ ตัวเขาโดนในหมอผีเล่นงานจน ไม่น่าจะรอดแล้วอะเออ อันนี้ผมไม่สามารถจะช่วยได้จริงๆเดี๋ยว ผมจะบอกแค่ลุงผีให้ทราบเฉยแต่ผมไม่ได้บอกให้จะไม่บอกให้ลุงมันช่วยนะ ผมต้องปล่อยให้เป็นตามเป็นตามกรรม แล้วก็ผมเชื่อว่า ป้าคนที่ผมเจอป้ากะเหรี่ยงคนนั้น อาจจะ มาขออะไรจากไอ หมอผีหรือเปล่าจนแบบเกิดเรื่องแตกหักกัน แล้วทำให้เกิดถึงทำร้ายร่างกายกันถึงเสียชีวิตหรือเปล่า นะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของเวรกรรมละก็ปล่อยเขาเจอไปแล้วกันผมไม่ขอยุ่งละ โอเคก็ขอปิดคลิปแล้วก็เดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีก่อนอันนี้ผมไม่อยากจะมาให้ลุงเลี้ยงผีเดือดร้อนจริงๆ เพราะพี่ เอฟ ซี หลายคนหลายคนบอกมาเหมือนกันว่าพวกเราชอบนำเรื่องที่ไม่ดีมาให้ลุงเลี้ยงผีรับผิดชอบมาให้ลุงเดือดร้อนเราก็พยายามจะทำทุกทางเพื่อให้ลุงไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ให้ลุงเดือดร้อนเหมือนเหมือนที่พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากทำบุญให้จะอ่าให้ให้ให้ป้าคนเมื่อกี้แล้วกันนะที่แกผมมั่นใจว่ายังไงแกก็ไม่รอดอ่ะเออเพราะปากอะไรก็ค้ำดำหมดละปากแกดำแล้วก็ร่างกายแกมีแต่รอยฟกช้ำนะ ผมไม่กล้าถ่ายจริงๆเพราะมันรุนแรงจริงพี่ ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนขอปิดคลิปก่อนเรื่องนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้เจอเรื่องสลดแต่เช้าเลยทุกคนนะไว้พบกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ